เรียบร้อยค่ะไม่มี
บางทีเยอะไปต้องขอโทษนะคะบางทีแบบว่าแต่เขาไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> ก็แบบว่า
อ้าวไม่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น
คำถามร่วมสนุกในสัปดาห์นี้ถามว่าน้องเปาเปาวลีเริ่มหัดร้องเพลงครั้งแรกตอนอายุ 5 ขวบ โดยผู้ที่สอนให้เธอฝึกร้องเป็นครั้งแรกคือใคร ตอบที1คุณพ่อ หรือว่าที2คุณแม่ พิมพ์เฉพาะที1หรือที2แล้วส่งมาที่ 4242830 เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากน้องเปาเปาวลีไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ เปาก็มีนะคะของรางวัลนะคะ นี่เป็นพัดลมนะคะสำหรับคนที่อยากตอบคำถามนะคะ ในวันนี้ก็จะมีพัดลมเนี่ยมอบไปให้ด้วย อยากบอกว่าพัดลมอันนี้มหัศจรรย์มากค่ะ เป็นพัดลมที่สามารถถอดชิ้นส่วนออกมาได้ ลักษณะแบบว่ากระทัดรัดมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นพัดลมที่แบบว่าที่ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ใช้ได้แบบ เย็นมาก สบายมาก แล้วก็เป็นพัดลมน่ารักด้วยนะคะ สามารถต่อเข้ากับ USB ในคอมได้ด้วยนะคะ นอกจากพัดลมจะเปิดได้แล้วนะคะ เราก็จะมีลายเซ็นให้ด้วยนะคะลายเซ็นของปาวลีเอง เดี๋ยวก็เซ็นตรงนี้ให้เลยสดๆแล้วกันเนาะ นี่อยากได้ไหมอยากได้ก็ส่งมาตอบคำถามกันเยอะๆนะคะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 16 มีนาคมค่ะ และประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกเพียงหนึ่งท่าน ในวันจันทร์ที่ 19 มีนาคม ในรายการตามติดชีวิตดาวนะคะ
กล่องรับทีวีดาวเทียม GMM One Sky ไม่มีค่าบริการรายเดือน ชมฟุตบอลยูโร 2012 ได้แน่นอน
เธอบินหายไป
ถึงแม้เฟรมเพิ่งจะกลายเป็นที่รู้จักได้ไม่นานนะคะ แต่กลับมีกลุ่มแฟนคลับซะแล้วละค่ะ และวันนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็ตามมาเชียร์ให้กำลังใจกันตั้งแต่เช้า จนกระทั่งอัดรายการในช่วงค่ำกันเลยนะคะ
ค่ะ เมื่อเช้าก็ได้ตามเฟรมไปที่ใต้สุนัขจรจัดนะคะใต้มูลฟ้าค่ะ ไปช่วยดูแลสุนัข
ก็เคยก็ตามตั้งแต่แบบการแข่งขันแล้วค่ะในการแข่งขันก็ตามมาตลอดค่ะ คือแบบน้องเขาก็แบบน่ารักมากค่ะ เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเป็นตัวของตัวเองมาก
ส่วนมากจะทำอยู่ในเว็บมากกว่าค่ะ แล้วก็คอยติดตามคอยส่งข่าวส่งอะไรเงี้ยจากตามทับหน้าที่เขาแบบว่ารายงานสดอะค่ะ ก็กระแสในเว็บไซต์ก็ดีระดับหนึ่งหลังจากวันที่น้องออกอะค่ะ คือคนสมัครสมาชิกเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ ในพันทิปอะค่ะกระทู้ห้อง the star คือแบบจะดังมาก มีแต่คนพูดถึงเฟรมเยอะมากเลยค่ะ
แล้วเราโหวตกันไหมคะ เราโหวตกันเยอะไหม
ค่ะ
โหวตกันไปเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยเยอะมากเงินไม่ค่อยจะมี
เฟรมก็ ตอนนี้ออกมาคนแรกก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็แบบว่าถือว่าได้ทำงานก่อน ก็ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันในทุกๆที่นะ
ก็เป็นกำลังใจให้ไปตลอดแล้วก็จนกว่าก็แบบจะเดินไปด้วยกันจนกว่าจะแบบสุดเส้นทางหลักเส้นนี้ค่ะ
ขอให้เฟรมสู้ๆละกัน แล้วแฟนคลับทุกคนก็จะสู้ไปด้วยกันค่ะ
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหา ใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิด
กำลังเรียนรู้ที่จะเล่นทวิตเตอร์อยู่ค่ะ ถึงมันจะเล่นยาก
ปกติหนูเล่นมาก่อนไหม
เปิดไว้ค่ะแต่เล่นไม่เป็นค่ะเนี่ยคนมาเม้นเต็มเลยค่ะหนูเสียใจหนูตอบเขาไม่เป็นค่ะ
แล้วตอนนี้
หนูตอบในใจ
แล้วคุณพ่ออะคะคุณพ่อเล่นอยู่หรือเปล่า
เนี่ยพ่อก็ยังไม่ได้เล่นเล่นแต่ Facebook
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เมื่อคืนก็รับ add เกือบพัน
แอดคุณพ่อมาเหรอ
<laughs> add มาเกือบพัน
เดี๋ยวต้องเปิดเป็นแฟนเพจของคุณพ่อแล้วค่ะตอนนี้ไอดอลค่ะวัยรุ่นชอบ
เลยก็ส่วนใหญ่ก็ชอบ
พ่อนะ
อยากมีพ่อแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ขอเป็นแฟนคลับพ่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบอกว่า
ได้อยู่แล้วลูก
ได้หมด
แล้วพี่ชายน้องเฟรมอะคะกระแสดีมากเหมือนกัน
ไม่มีแต่คนถามถึงพี่อะค่ะไปไหนไม่ค่อยคุยเรื่องหนูแล้วคุยแต่เรื่องพี่เนี่ยหนูไม่เข้าใจเลย วันนั้นคุยกับพี่ดาด้าก็พอทีเข้าไปปุ๊บแล้วพี่ชายล่ะคะเป็นยังไงบ้างแบบอ้าวพี่ไม่คุยเรื่องหนูแล้วเหรอ
เมื่อกี้พี่ถามแฟนคลับเขาบอกว่าอย่างช่วงวันแรกๆที่น้องไปไหนเขาก็จะไปแล้วก็จะมีป้ายไฟไปตลอดเฟรมแอบถามเขาว่านี่แม่ส่งมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่หนูนึกว่าแม่จ้างมา ตอนแรก แบบ
นึกว่าเป็นเอ็กซ์ต้า
มาเร็วมากค่ะ มาถือป้ายมาเลยค่ะออกไปเลยคืนนั้นมาเลยแบบมาจากไหนแม่จ้างมาหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่ได้จ้างค่ะเมื่อคืนพี่ปูก็บอกแม่ไม่จ้างแน่นอนเพราะแม่งกค่ะ
จริงๆคุณแม่ไม่ได้งกมา
ไม่ได้งกค่ะใช้เงินเป็นเฉยๆค่ะ
แล้ววันนี้เขาจะให้โชว์เพลงอะไรในรายการ
เขาบอกจะถ้าสมมติอยู่ถึงวิกแดนซ์เงี้ยค่ะก็คืออยากร้องอะไรค่ะ ก็หนูชอบก้านคอขับค่ะก็เลยจะร้องเพลงบัมบูมบูมค่ะ เปิดเพลงดังดังระวังจะพังหู ที่มันหูคนนะไม่ใช่หูหมูอยากให้เธอ มาลองดูเปิดเพลงดังดังให้เบสบัมบูมบุกมันทนไม่ได้จะขาดใจตายจะอยู่ยังไงทำไมมีเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างรั่ว
รู้ว่า
ยังแบบว่า
เด็กก็เด็กเยอะจริงๆในตัวเป็นเด็กเยอะในตัวเด็กในตัวเยอะลิงก็เยอะ
หน้าหนูไปแล้วค่ะ
ปกติเฟรมเป็นคนยังไงอะคะพ่อ
ฮะ
นิสัยเวลาอยู่ที่บ้าน
ร่าเริง
ต้องต้องนะรู้ๆจริงๆก็รู้ๆเด็กรู้ๆ
ร่าเริง ร่าเริงตลอดเวลา
หนูเรียบร้อยค่ะไม่มี
บางทีเยอะไปต้องขอโทษนะคะบางทีแบบว่าแต่เขาไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> เขาแบบว่า
อ้าวไม่หนูไม่คิด
ธรรมชาติ ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น
หลายคนอยากรู้ว่าคุณพ่อทำอะไรอยู่นะคะที
ก็
่
ถ่ายภาพนิ่งโฆษณา
อืม
เป็นภาพนิ่งโฆษณา
งั้นน้องก็ได้เห็นการทำงานในวงการบันเทิง คุณพ่อพาน้องไปด้วยปะ
ก็ในโฆษณาก็ไปก็เขาว่างเขาก็เอาเขาไปกองถ่ายด้วยตลอดนะครับ
เอาหนูไปเสิร์ฟน้ำค่ะพี่
อยู่เสิร์ฟน้ำบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปช่วยกินของใน
หืม
<laughs> กินของในกองถ่าย
เอาอีกแล้วกินอีกแล้ว อุ้ยอาหารกองถ่ายอร่อยค่ะพี่
เป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคุณพ่อทำงานในวงการแบบนี้ด้วยหรือเปล่าหนูเลยรู้สึกว่าเออหนูอยากทำงานในวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่พอทำเองจริงๆก็ตื่นเต้นนะคะแบบไปถ่ายภาพนิ่งตอนแรกเนี้ยก็แบบ อุ้ยทำอะไรไม่ถูกเลยเคยแต่นั่งดูคนอื่นเขาถ่ายนะคะเวลาหนูไปดูหนูก็นั่งดูเสิร์ฟน้ำไปด้วยดูไปด้วยค่ะกินไปด้วยแล้วก็พอไปถ่ายเองก็ตื่นเต้นค่ะคนเต็มเลยแอคไม่ถูกเลยแบบยืนอยู่เงี้ยค่ะตอนแรกแอคไงดีวะแอคไงดีวะเอาอย่างนี้นะอย่างนี้นะ อี หนึ่ง สองสามอี อี จะอีทำไม
ช้าว่ะ
ช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อ เมื่อถึงเวลาที่ได้เจอกับ2พิธีกรขาเมาส์ดอยแหม่มในรายการสองสาวเล่าเรื่อง จะเมาส์มันสนุกสนานแค่ไหน